สวัสดีครับนะ นี่แหละครับ นะ เออมันจะวุ่นวายทีนี้ มันไม่ได้จบแค่นี้หรอกครับนะ แล้วที่แปลงนั้นนะครับนะจะตัดสินยังไงทีนี้ ผมบอกไว้เลยครับ ยาว และไม่งั้นมันมีปัญหามากใช่ไหม ที่ตรงไหนตรงไหนบ้างไปถึงไหนของเจ้านี้ยึดแมนเบิด <laughs> เออนะครับนะแล้วก็อะไรทีนี้เขียนปักป้าย ปักป้ายถ้าไม่มีคนรับเจ้าของ คนที่ครอบครองรับผิดชอบทีนี้ เออ เจ้าของเดิมต้องรับผิดชอบเลยทีนี้ กระยาเจ้าแล้วขี้ดินเจ้าจะบ่เบิ่งเนาะ เออบ่ฮู้จักว่าไผมาอันบุกลุกแม่นบ่ล่ะ อืมสิปฏิเสธบ่ได้นะบ่แม่นของเจ้าของมานี่ เออปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไม่ใช่ของตัวเองเหมือนป่าแหว่งก็เหมือนกันไง อืมปฏิเสธได้มันไม่ได้ เพราะเป็นชื่อของตัวเอง ใช่ผู้อื่นไปรับมันบ่ได้ได้บัดนี่ ใช่ไหมล่ะ ก็ปักป้ายเหมือนแปลงเลยแล้ว <laughs> ฮอดใส่ฮอดใส่แม่นบ่ล่ะ แต่ที่ดินตรงนั้นไม่มีการอะไรครับไม่มีการเข้าร่วมโครงการใดทั้งสิ้น แล้วก็ไม่เคยเข้าไปทำประโยชน์ อ่าไม่มีการเข้าไปทำประโยชน์นี่ก็บันเทิงเลยครับพี่น้อง อ่านะครับนะ นี่แหละครับนะคนนอกนะครับจะสร้างความวุ่นวาย ให้กับหมู่บ้าน อ่าแล้วจะว่ายังไงทีนี้ผู้นงผู้นำจะว่ายังไงจะจัดการยังไงทีนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญอีส้นตีนนี้ อ่าอีส้นตีนนี่คือตัวปัญหาไงอีหยวกไง จะให้บักทุนอยคุยเสียงนี้ ไปร้องเรียน เอาจะว่ายังไงทีลุกเป็นไฟแน่นอนครับพี่น้อง ผมหำเป็นประกันเลยถ้าไม่ลุกเป็นไฟนี่ มันสิขาหดกันบุรคนบ่นี่ เอารู้แล้วครับโอ้เร่งเร็วๆสร้างบ้านเร็วๆนะเร่งเร็วๆนะ เออสร้างบ้านเร็วๆนะ <laughs> เอ้ารู้ไหมครับคนที่อยู่ต่างประเทศไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่มันเอ้าบอกหัวรุ่นมีบ้านพ่อบ้านแม่มันไม่ และอีเวนนี่ล่ะทำไมมึงส่งข้อมูลแล้วบอกศอกล่ะทีนี้เอ้า ไปแจ้งจับคนบ้านเดียวกันอ้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี กำเวน นี่แหละครับ มันเกิดจากใครครับ อ้าวสั่งสอบก่อเรื่องเลยอ้าวไปโทษมันเลยนะกับอีหยวกนั่นทีนี้ แปลงสองกูจะบอกนะ อ่าป่าแหว่งแหล่งที่สองใครเป็นคนพิธีจุดบักศอกไปโทษมันด้วยนะ การที่ไปถ่ายได้ในโลกใครเป็นคนถ่ายบักศอกอ้าวทีนี้ เอาโลดเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บอกซ้ำนี่ละ ไปเถียงกันดูศาลบุละไปสอกันดูศาลบุละเด้อ <laughs> อย่าไปให้กันได้ นะอย่าไปโยนความผิดให้กันเด้อ เออว่าซื้อขายก็ว่าซื้อขายไปโลดว่าตามตรง จังไหนจังไหนผู้ใดขายผู้นั้นผู้ใดขายผู้นี้ก็ได้ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้ล่ะคนเฮา นะครับ สวยย้อนไผล่ะบัดนี้ โอ้ยขากันคักละงานนี้ครับ อืม <laughs> ขากันได้นอนละบัดนี้ก็หามเป็นประกันเลยครับเอาหามเป็นประกันเลย วุ่นวายแน่นอนครับเรื่องนี้ แล้วจะมีการปักป้ายมัดยึดมัดแปลงเลยครับเฮ็ดหยังกะยาครับยึดหมดเลย แต่ว่าเป็นของยายนี่ยึดหมดเลยยายกอไก่นี่ยึดหมดเลย มีปัญหาบ่ยึดซะก่อน ดำเนินคดีแจ้งความกล่าวโทษบัดนี้ ยายนี่สิไปซักทอดทอดไผบัดนี้เอาแล้วแต่แล้ว อืม หาเงินจ้างทนายตัวบัดนี้ <laughs> ยายนี่คนนี้ อืม ยายคนนี้ จะให้การยังไงกับเจ้าหน้าที่กับท่านพนักงานสอบสวน เออ นะครับ นั่นล่ะ มันยาวข้อยเว้าโลด <laughs> ยาวแน่นอนครับบันเทิงแน่นอน ก็ยาแล้วก็บ่แม่นขี้ดินข่อยของข่อยมันเรื่องมันแล้วแล้วมันจบเลยเด้อ เวลาข่อยโดนหัวขวัญข่อยแหม เออ เออแล้วแต่แล้วครับผมบ่ได้โอนนำเด้อ แล้วแต่นี่บอกฟังซื่อดอกหวะ สิยากะยาสิเช่าก็เช่าบอกไว้โลดครับ อืมแต่ว่ามันไม่ได้สนในอีเศษฝรั่งนี่นี่ ขี้ดิน ไปขี้ดินไผก็ไม่รู้แล้ว อืม บ่ ปักป้ายเบิด ยากเด้อบ่เถียงเดียวเด้อบ่สู้ปักป้ายแม่มยึดแม่มโลด <laughs> ยึดโลด เห็นบ่ ยามถือกันพากันไปซื้อบัดนี้ยามผิดกันไปไปแจ้งจับกันบัดนี้ห้าขวบสู <laughs> ยามถือกันพากันไปซื้อบัดนี้ยามบัด เออมันไปแจ้งจับเดียวบัดนี้โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นตาสั้น <laughs> อีหยวกละตัวดี ส่งข่าวส่งข้อมูลให้แม่มันบัดนี้ ว้ายแบ่งสามสี่พูดผู้แล้วครับ อ่ะพูดละห้าหมื่นหกหมื่นเนาะ เออเงินเพิ่นหลายเด้อครับช่วงนั้นเนาะเงินหลายเด้อครับเนาะเงินบริจาคแน่แล้ว เงินบ่มีทางออกครับผมซื้อเบิด ก็ได้พระพุทธเจ้า ห้องคืออึ่งนี่ครับ <laughs> <laughs> อ่องคืออึ้งนะเพราะว่าพระเจ้าซื้อบัดซื้อบัดซื้อบัด อืมซื้อขี้ดิน รู้จักพ่อตายก็มันผิดกฎหมายแต่ซื้อนะ นะครับ อืมซื้อเอาของหลวงประปงมันมีสนบคือบ่ซื้อ อ่านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้เป็นจะได้บัดนี้ ให้กันแล้วบลึงทื่อๆแล้วบัดนี้ เอารู้แล้วครับสอกันแล้ว อืมหน่อยซีหลายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ขายแมมแล้วนะเพิ่นว่า เอาไว้หยังแม่มันยังมันหกเพิ่นว่า น้ำทางมาแต่ละปีแม่นของง่ายติครับ จงไว้เฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ แล้วยายนี่สิเว้าจังไดล่ะบัดนี้ เอาเบิ่งทำไม อันนี้คือลินๆได้นี่ เออยายนี่สิว่าจะได้บัดนี้เอา อืมยายนี่ว่ายกให้ไผแน่ให้ไผแน่ขายไผแน่เอาละแม่บัดนี้ ไปเว้าโลดมันบ่ได้มันบ่ได้อัน ซ้ำนี่ดอก สิพาเดี๋ยวเขาคุกปัดนั่นล่ะครับผม อืมนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อีหยวกซ้ำแสบแล้วทีนี้ <laughs> แจ้งแจ้งจับกันเองบัดนี้โบ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับนะ <laughs> ขยาแล้วครับผมนะ เออเราก็ไม่รู้ด้วยแหละครับทีนี้ นะมักสอบเป็นคนส่งข้อมูลได้พี่มิตรได้บัดนี้ เออเป็นคนส่งข้อมูลได้ให้อีเศษฝรั่งทีนี้ ทั้งสองทั้งสองไปถ่ายให้หน่อยตอไม้นั่นน่ะ ไปไปไปถ่ายให้ป้าหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้ห้าร้อย เดี๋ยวป้าให้พันหนึ่งนะเอาไปไปไปเดี๋ยวนี้เลย ครับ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 เกือบกับบ่ใส่ เกือบกับบ่ใส่จะไปบ่ทัน <laughs> ไปหมดแหละครับถ้ามีเงินนะครับนะ ทำไมนะครับต้องพยายามนะครับส่งข้อมูลให้กับคนนอกไปส่งทำไมครับ อันนี้ละกรรมเวรครับผมเอาโลดแล้วครับ วุ่นวายสายยักษ์เลยทีนี้ ขาฮอดกันพุ่นเอาไปเบิ้งโลดครับ ขาฮอดกันพุ่นแล้ววันนี้เอาโลดแล้ว นี่แหละครับมันอาถรรพ์ของแท้เลยทีนี้ เห็นไหมทีนี้ฆ่ากันเองทีนี้ เมื่อก่อนก็ถูกกันดีเห็นไหมครับ ไปฟ้องไปร้องกันไปแจ้งจับกันทีนี้เห็นไหม เอาดันๆนะครับมาแปดร้อยไลค์ท่านใดยังไม่กดนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยไลค์นะ เห็นไหมทีนี้ เล่นกันแล้วหักหลังกันแล้วทีนี้ นะครับ อ่ามันใช่หรือเปล่าครับอ้าว